เปิดโครงการบ้านเดี่ยวสุดหรูสไตล์ Modern English ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเหนือระดับไปอีกขั้นกับโครงการ PROUD VILLE วันนี้บุรีรัมย์น่าอยู่จะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการนี้มากยิ่งขึ้น ตามผมมาได้เลยครับ สำหรับโครงการ PROUD VILLE ตั้งอยู่ในโซนเทศบาลตำบลอิสาณ มีทางเข้าหลักทั้งหมด สอง ทาง โดยห่างจากสำนักงานเทศบาลประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาชมกับ type บ้าน English Rose ในโครงการ PROUD VILLE มาเริ่มกันที่โรงจอดรถก่อนนะฮะ ความพิเศษของโครงการ PROUD VILLE คือเขาแถมจุดสำหรับติดตั้ง อี วี Charger มาให้เรียบร้อย ใครที่ใช้รถไฟฟ้าสามารถติดตั้งตัวชาร์จเพิ่มที่บ้านได้เลย ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายนอกบ้านโครงการก็จัดสรรมาได้อย่างดี มีตู้เก็บของสารพัดประโยชน์หรือเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านก็ได้ ถังขยะตรงนี้ทางโครงการติดมากับรั้วบ้านเลย และถังพักน้ำจากดอส ส่วนภายนอกฝั่งนี้เขาก็ให้พื้นที่มาพอสมควรสำหรับการจัดสวนเล็กๆได้ พื้นที่ถือว่าไม่เล็กนะครับ หรือทุกคนจะเอาพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นสวนปลูกผักก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชมจะจัดสรรพื้นที่เลยครับ เดี๋ยวแบงค์จะพาทุกคนไปดูในตัวบ้านกัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าตัวบ้านกันนะครับ นี่เลยโครงการเขาให้ที่นั่งมาด้วย จะนั่งใส่รองเท้าหรือว่านั่งเล่นก็ได้ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีเลยครับ แล้วเราก็เข้าตัวบ้านกันเลยนะครับ นี่มากันที่ห้องนั่งเล่นก่อนเลย ห้องนั่งเล่นตรงนี้ถือว่าขนาดกำลังพอดีเลยครับ วางโซฟาได้ วางชั้นวางทีวีได้แบบพอดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซนที่ไว้ทำกิจกรรมในครอบครัว เอาไว้นั่งเล่นนั่งพักผ่อนหรือว่านั่งดูหนังก็ได้ ด้านซ้ายมือถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะเจอกับพื้นที่อีกหนึ่งโซน เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่คุณผู้ชมสามารถจัดสรรได้เลย ว่าอยากทำห้องนี้เป็นห้องอะไร ด้วยความที่ทางโครงการออกแบบมาให้เป็นแบบ Open Space นะครับ ก็เลยจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูกว้าง คุณผู้ชมสามารถจัดวางโซนต่างๆได้แบบอิสระเลยครับ หรืออยาก built-in ห้องนี้เป็นห้องทำงานก็ได้ หรือจะทำเป็นอีกห้องนอนนึงก็ดีเหมือนกัน ถัดมาตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นทางโครงการจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ถึง สี่ ที่นั่ง แต่เอาจริงมันก็ได้มากกว่านี้นะครับ โดยพื้นที่ตรงนี้ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ผมว่า หก ที่นั่งนี้กำลังพอดีเลยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกับโซนห้องครัวกันนะครับ โซนห้องครัวมีขนาดกว้าง พอสำหรับวางเคาน์เตอร์บาร์สองด้าน ใครสายทำอาหารไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เลยนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนเล็กเป็นห้องนอนสำหรับเด็กๆ มีพื้นที่กว้าง วางเตียง queen size ได้สบายๆ พร้อมจัดวางพื้นที่ใช้สอยมาอย่างลงตัว หรือใครจะอเนกประสงค์ห้องนี้เป็นสตูดิโอหรือห้องทำงานก็ได้เหมือนกันครับ เปิดประตูออกไปจากห้องนอนเล็กด้านซ้ายมือจะเจอกับห้องน้ำ ส่วนของห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำแบบรวมกับส่วนกลางนะครับ แต่อยู่ติดกับห้องนอนสะดวกสบายเหมือนได้ห้องน้ำในตัว สุขภัณฑ์ครบครันและแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สอง ห้องนอนนี้แอบบอกว่าเหมาะกับผู้สูงอายุมากครับ เพราะด้วยพื้นที่ค่อนข้างกว้าง เพียงพอต่อการหมุนรถวีลแชร์ ด้วยตัวบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือและทิศใต้ ทำให้แสงเข้าบ้านกำลังดี ประหยัดพลังงานไปได้อีกแบบ พื้นที่ใช้สอยภายในห้องก็เหลือๆ สามารถวางโต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางทีวี หรือจะเป็นตู้เสื้อผ้า ก็ตกแต่งได้จัดเต็มเลยครับ ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบเปิดและติดไฟอัตโนมัตินะครับ ที่สำคัญห้องนี้มีห้องน้ำในตัว ง่ายต่อการใช้งานสุดๆ เหมือนเดิมครับ ทางโครงการสุขภัณฑ์ให้มาแบบจัดเต็ม ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อย พร้อมแยกโซนเปียกโซนแห้ง และห้องน้ำก็มีขนาดที่ไม่เล็กนะครับ ขนาดถือว่าใหญ่มากไม่อึดอัดแน่นอน และห้องนอนสุดท้ายที่แบงค์จะพาทุกคนไปดูนะฮะ เป็น master bedroom ของบ้านหลังนี้นี่เลย ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้าน ห้องนอนนี้จะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้ มีความกว้าง สามารถวางเตียง king size ได้ และยังมีพื้นที่เพียงพอต่อการวางตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้ง และพลาดไม่ได้เลยก็คือห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว มีขนาดค่อนข้างกว้าง เหมาะกับเป็นห้องน้ำของ Master Bedroom และฝักบัวห้องนี้ให้มาเป็นแบบ Rain Shower มาถึงช่วงนี้ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจโครงการบ้าน Type English Rose ในโครงการ PROUD VILLE คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์บุรีรัมย์น่าอยู่ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบุรีรัมย์น่าอยู่ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ